Hello everybody จริงๆเมื่อกี้อัดไปแล้วแหละแต่ว่าคนเยอะก็เลยไม่สามารถเอากระโหลกเสียงดังได้เราไม่รู้ว่าคลิปนี้จะโหลดหรือเปล่า เราเป็นชนีไทยนะคะ เราต้องรู้จักการออกกำลังกาย ไม่ใช่สักแต่ว่ากินยาลดความอ้วนงดอาหาร แล้วนอนอยู่บ้าน ตัวมันก็จะเพลโอเคปะสุขภาพเราก็จะไม่ดี แล้วก็โทรเรียกอีปุยปุยตั้งแต่เช้าเมื่อวานนัดกันเป็นดิบดีนางเพิ่งมา ไม่รู้ เออโอ้โห แค่ครึ่งชั่วโมงเอง อะไรประมาณนี้แต่ว่าไม่เป็นไรเราก็เล่นฮูลาฮูปรอนางไปครึ่งชั่วโมงเราก็จะนำหน้านางไป นี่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 พี่ปุยอาบน้ำปะ
ไม่อาบค่ะ
เออนะโคตรน่ามึนเลย นี่นะคะ เราก็ต้องมาออกกำลังกายกันแต่ว่า เพื่อความสนุกสนานในการออกกำลังกายของเรานะคะ เราก็ต้องอย่าทำอะไรฝืนใจเพราะว่าผู้หญิงชอบไม่ชอบออกกำลังกาย เราก็ต้องแต่งตัวตามที่เราชอบ อย่างเช่น ใส่กางเกงแบบนี้รองเท้า นี่คือชุดฟิตเนสพี่ นะพี่ไม่ต้องมาด่าพี่เพราะว่า พี่แต่งโป๊เป็นคอนเซปต์อยู่แล้ว คอนเซปต์พี่คือโป๊มันเป็น character จริงๆพี่ก็แบบต่อให้พี่ใส่เสื้อยืดพี่ก็โป๊แล้วเดี๋ยวนี้คลิปนี้ก็ไปอยู่ตามเพจบ้าบออะไรก็ไม่รู้ ไปอยู่เลยพี่โอเค แต่ว่าพี่ออกกำลังกายก่อนนะ แล้วรู้ไหมวิธีการออกกำลังกายที่ถูกต้องต้องจิบน้ำไปด้วย นี่ไม่ใช่เกตเลตคอลลาเจนพี่ผอมแล้วพี่จะได้ใส่ด้วยโอเคปะ โอเคปะ ไปแล้วนะ ไปแล้วนะพี่ไปแล้วนะ พี่ไปแล้วนะแต่มือพี่ไม่กล้าปล่อยมากด พี่ไปแล้วนะพี่ปุ้ยพี่กดให้ พี่ปุ้ยไปแล้วนะ
ไปแล้วค่ะ
พี่ไปแล้วนะ พี่ไปแล้วนะพี่ไปแล้วนะพี่จะออกกำลังกายพี่ฮึบฮึบฮึบเพื่อความสุขในการดำเนินชีวิตของพวกเรา
พี่อานะ
สู้เขา ทาเคชิพี่ไปแล้วนะ everybody พี่ไปแล้วนะ
โอเคนะ
ไปสิเฮีย